มันบอกกูเจอกาลาดไอ้สัส
ตบหัวพี่
นั่นแหละ
เออแล้วว่าแต่ อันดับแรกเลยนะคือโดนใครตีมาวะตอนเนี้ยรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่รู้แต่กระจอก
โอ้โห
รู้อย่างเดียวไอ้เหี้ยคนเท่ากันแม่งตีกันอ่ะพวกเราไม่ล้มเลยสักคนนึง มันล้มกันหมดเลยไอ้เหี้ย อันนี้ของจริง
อะไรวะน่ะ
คือเราไม่ล้มเลยอ่ะสักคนนึงอ่ะ
จะล้มแม่งช้อนกูขึ้นมา
คือก่อนหน้าเนี่ยกูวินเข้ามาปุ๊บพวกมึงก็โดนพอดีไงแล้วเขาก็บอกว่าไอ้พวกนี้แหละที่ตีมันหลายคนอยู่นะเว้ย แล้วคิดว่าใครมาตีเราวะ
ไม่แต่ล่าสุดที่มันโดนจับทะเลาะวิวาทคือชื่อแบมเบียนะ
ใช่
ที่ผมสงสัย
ไม่รู้ว่ามันไอ้นี่ใช่ไอ้พวกนั้นหรือเปล่าหรือว่าแบบไอ้นี่อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็ที่กาลาดน้องได้ยินเสียงมาเวล
ตอนแรกมาสองคนไงเฮียเอาไม่ลงไง
เขาพูดว่าตำรวจทำไมยังยิงอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย น้องมาแล้วน้องได้ยิน
เพราะว่า งั้นก็ชัดเจนละ เพราะว่าถ้าเป็นแก๊งก๊อตเก่าก็บางเคลียร์แล้วส่วนสีแดงก็น่าจะยังไม่เปิดหรอกแต่แค่
สีแดงเป็นคนบอกเราเองตอนนั้นอ่ะสีแดงวิ่งมาบอกกูบอกว่าไอ้พวกนั้นที่ตีคุณบีกินหรือเปล่าเนี่ยนำชัยมาบอก
เอาไงตีแม่งคืนหน่อยดีไหมวะ
เอาหน่อยปะล่ะ
เรากี่คนวะเนี่ยสองสี่
เรียกมันมาถามเลยเวลาบอกว่าตีกูใช่ไหมแบบนี้แล้ว ก็ถ้าจะเอาก็ได้อะไร
เรียกไบค์มาดิไอวีกินมึงเรียกไบค์มาตรงศาลเจ้านามิโมริ
เรียกมาคุยกันก็ได้ ถ้าคุยไม่ลงก็คงต้องเลียฮะ
เฮ้ย
เคลียร์
เคลียร์ไม่ลงหรือเปล่า
เนาะ
ว่าแต่ไอ อยากมีสถานที่ประจำแก๊งว่ะช่วยคิดหน่อยดีตรงไหนดีวะ
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่อะ
ตรงนี้แม่งโคตร feel ดารุมะเลยพี่
โคตรใส่ถินอยู่ คนในแก๊งอยู่กันเยอะปะ
โดนรีบอล
ที่มันกลางเมือง
แต่มันกลางเมืองไปเว้ยคือแบบน่าจะโดนรอบด้าน
คนอื่นไปหมดแล้วเหรอ อ๋อ อ๋อไม่ได้เข้ากันมาเหรอ
ลานสเก็ตอีกแล้ว
กูอยากคุยกับมึงหน่อยดินิดหน่อยเรื่องอะไรนี่มีปัญหานิดหน่อยเดี๋ยวส่ง GPS ไปให้มาเลยนะ โอเค
ตรงนี้มันใครๆก็มาได้ไง
ใช่
ต้องลับๆหน่อย
หรือจะย้อนรอยไปตรงไอ้บ้านที่มันมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีเทนนิสตีปะ
อ๋อที่มีลานสเก็ตไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หรอ
อีกที่นึงอ่ะที่แบบว่า สมัยรุ่นแรกๆอยู่อะไอพี่กิน
หืมบ้านอ๋อไอ้บ้านบนเขานู่นนะนะ
เออที่มันมีสระว่ายน้ำ
อ๋อที่เราชอบไปนอนอาบแดดกันอะ
ฮะ นั่นอาบแดด ตรงไหนวะ
ก็ตรงนั้นไงไอ้นี่ไงที่มัน มีแบบหลายชั้นใช่ไหมที่เราต้องกระโดดลงไปด้านล่างถึงจะมีเจอสระว่ายน้ำใช่ไหมที่มันอยู่บน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงหุบเขาฮาเดสไม่ใช่ตรงนั้น
เขาอะ
มึงหมายถึงไอ้ตรงไอ้นั้นใช่ไหมที่มันเป็นเขาฮาเดสอะที่แบบว่า
เขาฮาเดส
มีคู่รักสองคนอะ
ทำไม
ไม่ใช่เขานั้นคือไปอีกเขาสูงนู่นเลย
ทำไมมันถึงชื่อนั้น
ที่ใน MV ของไอเนี่ยคุณไทก้าเขาเต้นกันอยู่รอบสระ
โอ้ย
จำได้ปะ
มันไกลไปไกลไปไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไปเหรอ
ไอ้ตรงบ้านนั้นที่มันมีปั๊มน้ำมันอะอยู่ตรงเขาอะที่ทางไปอากินะ
ตึก FBI
ตึก FBI มันจะขึ้นไงวะ
ขึ้นได้ที่มันห้องนั้นอะ
ฮะมันขึ้นได้เหรอ
ข้างใน ข้างในขึ้นได้แต่ข้างบนขึ้นไม่ได้
ใช่เหรอ
ขึ้นหนึ่งที่
มันมีบันไดเข้าอยู่ไม่ใช่หรอ
เอางี้พี่กินลองดูแผนที่เว้ยมันจะมีร้านค้าอยู่ มองมาทางซ้ายอะจะมีร้านค้าอยู่ร้านเดียวตรงนั้นเป็นปั๊มน้ำมันแล้วบ้านมันจะอยู่ตรงทางขวาเว้ยเป็นเขา เป็นแถวโซนบ้านคนรวย
บ้านเนี่ยไงบ้านเขาอากินะไงใช่ไหม
อ่ะใช่ปะวะ
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้นไหม
ลองไปดู
เราเคลียร์ไก่ไบค์กันก็ได้
ตอนนี้มันกำลังขับมา
เรามีเจ็ดใช่ไหมพี่
หรือว่าจะมุด
ไม่มันบอกว่าวันนี้เพื่อนมันไม่เข้ากันมาหมดเลยสักคนในแก๊งเลย
แต่ผมเห็นเยอะอยู่นะใส่เสื้อฟอร์มเพลอะเห็นจกปูนอยู่
แต่กูเห็นแบมเบียก็มาทักกูเอ้ยคนอื่นก็มาทักกูนะไอ้ผมม่วงอ่ะไอ้ผมม่วงมันคือใครวะแก๊งมันอ่ะที่บัตรเป๋อะ
นิกกี้ป่ะนิกกี้ใช่นิกกี้
นิกกี้เหรอ เออเหมือนทักมาทักกูอยู่แต่กูไม่รู้จัก
เฮ้ยหรือว่าจะเอาไอ้นี่ดีวะ ที่จกปูนอะท่อใต้ดินเลยดีปะวะ มันหลบทั้งฮอหลบทุกอย่างได้หมดเลยเว้ยมีแค่ทางเข้าทางออกก็แค่ทะลุท่ออะ
เออ แล้วที่แม่เป็นเขาวงกตด้วยอะตรงนั้นอ่ะ
ใช่
อ๋อนี่ไง
กลัวจะหลงกันเองกันดิ
โอ้โหรวมครบเชียวสวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีสวัสดี
ครับ
วันนี้ไปทำอะไรมามั่งอะไบร์ท
เนี่ย process หิน process นู่นนี่นั่นดันอาวุธครับ
อืมมาเวลอยู่อะเปล่า
มาเวลไม่ได้เจอกันเลยนะจริงๆ
ไม่ได้เจอเลยเหรอวันนี้คนในแก๊งไม่มีใครมาเลยเหรอ
มาเวลน่าจะมาน่าจะอยู่กับแคทแคทครับ ใช่ ผมไม่ได้ตัวไม่ได้ดูนู่นนี่นั่นเลยเพราะว่าผมมามัวแต่โพงเดียวเงินไม่มีเนี่ย ตอนนี้ติดบิลตำรวจอยู่50,000กว่า
อืม
เมื่อวานขโมยรถตำรวจเล่นซะ
วันนี้กูโดนตีไงเออ
ฮะ
วันนี้กูโดนตีเฉย
อ้าวโอ้โหไม่แปลกหรอกก็น่ะแต่รวมตัวทั้งทีเนี่ยสีเทามากันเต็มขนาดนี้ใครๆก็คงอยากซื้อเรื่องแหละเอาจริง
ๆอ๋อไม่แปลกเหรอ
อือฮึ
แต่กูว่าก็แปลกอยู่นะ
แปลกยังไงครับ
ไปฟังก่อนนะคือ
ครับ
เนี่ยพวกเนี่ยมันโดนตีมาแล้วคราวนี้
อืม
ตำรวจเข้ามาชาร์จ แล้วคนในแก๊งมันได้ยินเสียงไอ้มาเวลบอกว่าเอ้ยคุณตำรวจครับผมหยุดแล้วคุณตำรวจจะยิงทำไมคือมันเป็นเสียงมาเวลที่เป็นพวกถอดเสื้อมาด้วยอ่ะ
อืม ผิดคนเปล่าเพราะว่าผมอันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะถ้าพูดตามตรง
แต่น้องได้
งั้น อืม
น้องขับมอไซค์มาจากที่น้องไปเก็บของที่หมิงหมิง
อ่ามาเวลให้ก็ได้ครับ
งั้นเรียกมาเวลมาคุยหน่อยดิ
โอเคโอเค
อือฮึ
แบมเบียด้วยนี่แบมเบียมัน
เออแบมเบียเห็นบอกโดนติดคุกนี่
มีชื่อขึ้นด้วย
มันไปติดคุกคดีอะไรครับ
ใช่ โดน
ทะเลาะวิวาท
ทะเลาะวิวาท
เอามันไปตีกับใครอีกอะ
แล้วตรงที่กะลาดอ่ะที่กะลาดอ่ะมันมี
แก๊งเราไปตีกับใครหรือเปล่า
วันนี้
คนโดนจับไปคนหนึ่งพอดี
วันนี้วันนี้วันนี้เห็นแบมบอกอยู่แบมบอกกับมารีว่าแบมไปต่อยตำรวจ
อืม
ใช่ครับ
แต่
ลองเรียกมาลองเรียกมาคุยหน่อย
ถ้าต่อยตำรวจมันต้องเป็นคดีทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
อ่า ก็ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องเรียกลงมาคุยกันดูอะไม่ชัวร์เหมือนกัน
อืม
เกิดอะไรขึ้นอีกวะเนี่ยไม่อยู่แป๊บเดียวเองเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนคุณบิกิสโนเรียกเรามาคุยเปล่ามึงไปทำอะไรมาอีกวะเนี่ยเออ ไม่รู้อะเขาเรียกบอกคุยเขาบอกว่ามีคนไปตีอะแล้วเป็นเสียงมึงอะ เออมีคนไปตีพวกเขาเราจะไปตีพี่เราทำไมวะถูกปะ เออฟาร์มกันอยู่ใช่เพราะอาจฟาร์มอยู่ส่งคนละ50,000อ่า อ่าเขาเรียกให้มาคุยด้วยอะ อ่าเดี๋ยวกูส่งโลให้ แป๊บนะครับ
อ๋อได้ได้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วไป
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างอะฟาร์มวันนี้สนุกเปล่า
โอ้โหอย่าเรียกว่าสนุกครับตั้งแต่เช้าตอนนี้ยังไม่ได้หลับเลยเนี่ย
อืม
อ่าบิกินสโนเรียกมึงมาคุยอ่ะเขาสงสัยอ่ะบอกว่าวันนี้มีคนไปตีเขาอ่ะ กู เออบอกว่ามึงโดนจับเรื่องคดีตีอ่ะ เออกูงงเหมือนกันมึงไปตีอะไรกับใครไว้อีกอะ เนี่ยกูอยู่กับเขาเนี่ย ก็ เมื่อเช้ามีเรื่อง อ๋ออะ มึงก็เลยซัดมันว่างั้นเถอะ อ๋อ ก็คือที่มึงไปตีกับเขาว่างั้น ที่มันขโมยรถมึงแค่เนี้ย มึงก็เลยโดนจับ อ่างั้นเดี๋ยวก็เตรียมเอาแก๊งไปกดมันอยู่แก๊งอะไร
เล็บจุลุด
อ่าอ่าได้ได้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวกูส่ง location ให้แล้วเดี๋ยวมึงก็มาอธิบายให้พี่วิกินเขาฟัง โอเคโอเค เนี่ยครับไอ้แบมที่มันโดนจับเพราะมันไปตีใครไม่รู้ใครขโมยรถมันไม่รู้มันก็ฉุน
อือฮึ ใช่มีคนขโมยเหรอ
ใช่
แล้วมันบอกว่าอะไรอะ
นั่นแหละก็เลยเรียกมาคุยไอ้มาเวลก็ลงมา
อืม ไม่แล้วแบมบอกว่าอะไรเมื่อกี้ แค่นั้นเหรอแล้วไปตีมันเพราะมันขโมยรถนะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะมันขโมยแล้วมันไม่ยอมพูดไอ้แบมก็เลยซัดเลย
อืม
ใช่ครับแป๊บนึงนะเรียกมาอยู่
อืมอืม
ไม่ไม่เรารู้แล้วเรารู้แล้ว เรารู้แล้วเรารู้แล้วแต่เราเนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อน
ส่งให้มาเวลแป๊บ
เนียนเนียนไว้ก่อน
แล้วไปโดนอะไรกันมาเนี่ยตึงกันมาเชียว
หืม โอ้โหโดนอะไรอ่ะไม่ได้โดนเลย
แล้วพี่ไปมีปัญหาอะไรกับใครเนี่ย
น่าดิกูก็ไม่รู้อ่ะ
ให้ผมช่วยปะล่ะ
อืมไม่เป็นไร
ช่วงนี้เหงาด้วย
พวกกูทั้งหมดแล้วมันก็ไม่มีใครเอาลงแล้ว
อืม
อืมไม่ต้องลำบากไม่ต้องลำบาก เพราะถ้ากูรู้ว่าใครเอากูกูเอามันคืนแน่นอนเชื่อกูดิ
ผมก็ถ้ารู้นะจริงๆผมก็เอาด้วยเอาจริงมาทำพี่ผมอะ
อือฮึ เอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องเอาหรอก
อืม ทำไมเป็นอย่างนั้นไปพี่ให้ผมช่วยเถอะผมก็เหงามือเหงาเท้าจริง
อ๋อช่วงนี้เหงาเหรอ
อ๋อไม่เหงาแล้วก็ได้
อ๋อ
จะเอาผมมาซื้อเรื่องกับผมอยู่เนี่ย
อ๋อโอเค
ใครซื้อเรื่องวะ
สีส้มครับผม
อืม
สีส้มมันมาขโมยลำโพงก็บอกว่ามึงหุบปากมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็ฟาร์มของผมไปฟังเพลงไป ก็โวยวายผมก็ไม่ยุ่งกับใครอะตอนเนี้ยหนักเอาจริงๆนะแก๊งผมตอนเนี้ยไม้สักอันยังไม่มีเลยตีแตกเป็นว่าเล่นเลยเนี่ย
ที่ผมยังเห็นมีอยู่เลยไหมอ่ะ
จะเอาอะไรไป หึมีไม้อะนะ
ใช่ผมเห็นฟอร์มเฮลใส่เสื้อมีไม้เบสอยู่
โอ้ยออกไปแล้วดิ
ติดทุกคนเลย
อันนั้นคุณอ้วนอ่ะเขาออกไปแล้ว
สองคนเองนะพี่
อืมแล้วตอนแรกบอกไม่มากันสักคนเลยไม่ใช่เหรอ
ก็เนี่ยก็โทรไปโทรเช็คดูแค่นั้นเองผมไม่ได้เจอใครอยู่แล้ววันวันฟาร์มอย่างเดียวเนี่ยค้นตัวผมก็ได้เนี่ยมีแต่ของอุปกรณ์ฟาร์มเนี่ยเต็มตัวไปหมด
อืม อ้าวแล้วที่มึงบอกกูมึงฟาร์มกับใครนะ
ฟาร์มคนเดียวครับ
ไม่ตอนที่มึงบอกกูอะมึงฟาร์มกับสมอนไม่ใช่เหรอ
สมอนวันนี้ไม่ได้มาฟาร์มด้วยกันเลยนะสมอนนะอยู่กับนู่นหรือเปล่าคุณเอ็ก
เมื่อกี้มึงเพิ่งตอบกูเมื่อกี้เอง
ฮะไม่ได้พูดเลยนะ
ตอนที่กูโทรอะ อ๋อไม่ได้พูดเหรอ
ใช่บอกไอ้หมอน
สงสัยกูหูฟาดว่ะ
ใช่ครับไอ้หมอนหลานรักกันอะ
อืม
ใช่อันนี้ผมฟาร์มคนเดียวจริงๆนะตั้งแต่เช้าเนี่ย
อืม
ถามสมอนแป๊บ
เนี่ยของเต็มตัวไปหมด
ไอ้เพื่อนแล้วไอเนี้ยไอ้ฟาร์มมาได้สนับแล้วต่อไปเอาให้ใครต่อ ไอ้เบสอะ
หมดได้ของกันไวเกิน
ก็ อยู่แล้วอยู่แล้วไอ้ฮอกก็40ทีถึงไงวะฮอกไมเบสอะ
เล่นกระแดงเล่นกระแดง
30 กว่า
อ๋อ
เป่าหัวเล่นกระแดงเล่นกระแดงมันไส้
เพราะไม่กูไม่ค่อยอยากจะเปิดใครก่อนว่าไบร์ทเอาจริง
ของมันเยอะ อือฮึ
มันก็รู้นี่ใช่เปล่า
ใช่
รู้ครับอันนี้ใครหาเรื่องพี่ก็ชิบหายก็หมดอะผมพูดแค่นี้เหตุผลมาเต็ม
อ่าฮะ อ๋อ ก็รู้นี่
รู้ครับยังไงก็รู้แล้วแต่เนี่ยดูดิมีแต่โอ้โหกองกำลังทั้งนั้นหมัดมวยได้หมดเลยเนี่ย
อืม
อือหือ
ใครจะไปกล้าเปิดครับเอาจริง
พี่เอ็กซ์เดี๋ยวผมไปเอาปูนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
อ้าวได้โอเคได้
ที่กี่ลูกอะบังที่จะไปเอาอะ
ประมาณ100 กว่าลูกครับ
อ๋อโอเคโอเค
จริงนะคนที่ยืนตรงนี้ก็มีอาจารย์ผมอยู่2 คนเหมือนกันนะเนี่ย โซเฟียแบบกระชับอย่างเงี้ย
นั่นมันโซฟี
โอเคโทษที น่าจะมาแล้ว อ่ะไม่ใช่มาใส่ใครไม่รู้ ขออนุญาต OC ขอมือแป๊บนึงครับไม่ไหวแล้วปวดฉี่ครับ
โอเค
ไอพี่มาเหมือนอย่างนี้เราตุ้ยท้องก็ไม่รู้เลยใช่ไหม
เออว่ะ สักหมัดหนึ่งก็ไม่รู้เลยพี่กิน
อันนี้พี่
พอก่อน
พี่
พี่กิน
พี่เพื่อนมาพี่เพื่อนมา
ดันกลับได้ไหม
มาคุยหน่อยมึงขึ้นมาคุยหน่อย
โอเค
เฮ้ยยังไงพวกถอดเสื้อ
เอาว่าไง
อ่ะ ไอ้ไบร์ทมันบอกว่าพวกมึงมาตีกู ทำไมถึงมาตี
ตอนไหนครับ
หน้ากาลาด
หน้ากาลาดวันไหน
สวัสดีครับ
มึงไม่ต้องพูด หยุดอยู่เฉยๆก่อน มึงตอบมา สารภาพ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยงง
หยุด
สารภาพว่าอะไรครับ ว่า
ทำไม
ตอนไหน
กูบอกให้มึงพูด
ผมตีตอนไหนครับ
ไม่ตีใช่ปะ
ใช่ คืองง
ไม่ได้ตีใช่ไหม
ผมทำงานกับแคททั้งวันครับวันนี้
ทั้งวันใช่ปะ
ครับผม
นั่นเท่ากับว่าถ้ามึงบอกกูแล้วถ้ากูรู้ว่ามึงอยู่ตรงนั้นนะ แสดงว่ามึงโกหกกูนะ
ครับ
ครับ
อ๋อ โอเค
ครับ
ถือว่าไม่ได้ตี
ครับผม อันนี้มีเรื่องอะไรกันนะ
โอเคไม่เป็นไร แบมเบีย
ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยเนี่ย
ทำไมแบมเบียถึงโดนจับอ่ะตอนเวลาที่พวกกูโดนตีด้วยอ่ะ
อ๋อผมไปทะเลาะวิวาทกับมีคนขโมยรถผม
ที่ไหนหรอ
ตะวัน
ทางตะวันเลยใช่ปะ
ใช่ผมมีรูป
โอเคงั้นถ้ากูถามตำรวจแล้วถ้าตำรวจบอกจับมึงได้ที่กาลาดนะให้กูทำไง จะมอบกันไหม
ลองไปถามดูครับ
ลองไปถามดู
กูถามว่าจะมอบกันไหม
นี่คือเรื่องอะไรอ่ะผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวผมงงไปหมดแล้วตอนเนี้ยเกิดอะไรขึ้น
ครับ
คือมันเกิดอะไรพี่ลองอธิบายก่อนผมงงมากเลยเนี่ยอันเนี้ย
มาเวลร้องไห้ได้เลยสัตว์
ก็คือไม่มีใครตอบเนาะ
เนี่ยผมตอบอยู่ผมงงพี่อธิบายก่อนมันเกิดอะไรขึ้น
โอเค
อยู่ดีไปฉี่มาแล้วตุ้มตามงงเลย
ไปฉี่มาแล้วตูมตามด้วย
เออตอนเข้ามาเขาพูดอะไรบ้างไป
เออฮัลโหลแอม
เขาก็ถามกูว่า
เออมึงเอาตำรวจที่จับไอ้แบมเบียมาที่ GPS กูหน่อยได้ปะ เออกูอยากรู้ว่ามันโดนจับที่ไหนวะ อ๋อที่กาลาดเหรอวะ ไม่ใช่ที่ตานตะวันเหรอวะ อ๋อที่กาลาดเหรอ มาบอกกูที่ทานตะวันน่ะมึงมาหากูหน่อยได้ไหมอ่ะเอ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่เป็นไรไม่ต้องมา
คุยธุระอยู่ แป๊บนึง
อ๋อ คนที่จับคือสโมกมึงเป็นคนสั่งให้จับที่กาลาดเหรอ อ๋อ อ๋อสโมกจับได้ปุ๊บมึงบอกว่าทำตามคดีว่างั้นเถอะ โอเคโอเคเอ้ยแล้วคนอื่นมึงพอจะรู้ป่าวว่ามีใครอยู่บ้างอะ มีมิลินอยู่ด้วย อ๋อโอเคมีคนอื่นอีกบ้างมึงคุ้นเสียงคนอื่นอีกป่ะ ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ ปลอมตัวหมดเลยเหรอ อ๋อแต่เราจำเสียงไม่ได้ใช่ป่ะ อ๋อโอเคโอเคโอเครู้เรื่องโอเค แสดงว่ารู้หมดนะ โอเคขอบคุณมากเว้ยเดี๋ยวกูโทรกลับ มันบอกกูเจอกาลาดไอ้สัส
เอาวะ ยืนลมดีกว่ากู เอาวะเอาวะ ไอ้มาเวลต้องหนึ่งหนึ่งกับกูไอ้สัตว์ มานี่มานี่มานี่ ซ้อมต่อยมาดีอืมอืมอืม ไอ้คนถอดเสื้อใครวะ ไอ้คนถอดเสื้อใครวะนะไอ้คนนั้นใครวะ ต่อยไม่โดน สงครามโลกว่ะครับสงครามโลก
ไม่ต้องห้ามอุ้ม ตำรวจไม่ถึงห้ามอุ้ม
ไอ้เหี้ยเท็กซัส เท็กซัส เท็กซัสเท็กซัสขึ้นรถแล้วโดนถีบลงรถ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรจี้เลยไอ้เหี้ย
พวกเรามีล้มป่ะ
ครับไม่
โอเค
ปาไปกินไปเถอะ